เรื่องที่จะลงมติ นะ ส่งเรื่องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ไปให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน
อืม
คือคือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหก แล้วก็เพิ่ม มาตรา สิบห้าทับหนึ่ง คือการจัดตั้งและได้มาซึ่ง สภาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยมันมีคนมีความเห็นว่า ก่อนที่จะลงมือแก้เนี่ย นะไปถามศาลรัฐธรรมนูญให้มันชัดๆก่อนว่าต้องทำประชามติก่อนไหม
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดแก้แล้วก็ทำประชามติอีกทีหนึ่งทำเสร็จแล้วก็ประชามติอีกทีที่ว่าสามครั้งอ่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยกูไม่อยากยุ่งนะกลัวเดี๋ยว ถือว่าใช้สิทธิเสรีภาพอันเป็นการล้มล้างการปกครอง <laughs> ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญดีกว่า
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มันส่งไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้บรรจุเป็นญัตติอ่าคราวนี้เขาบรรจุเป็นวาระว่าเขาจะพิจารณาเรื่องนี้แล้วนะ ซึ่งมันจะ คืบหน้ากว่าที่เคยทำครั้งที่แล้วซึ่งตอนนั้นศาลบอกให้คุณยังไม่ได้คุยกันยังไม่มีกรณีผมไม่วินิจฉัย
ค่ะ
ตกไปแล้วคราวนี้เขาเชื่อว่าเมื่อเขาบรรจุเป็นวาระเรามาถามว่าเอ้ยตกลงจะเอายังไงแน่เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะมีคำวินิจฉัยเขาจะได้เดินหน้าได้มันมีญัตติมันมีข้อเสนอพูดง่ายๆข้อเสนอก็แล้วกันสองคนทางฝ่ายสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อันหนึ่ง
สส
สสคุณวิสุทธ์อะไรกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยอะไรก็ว่ากัน
ค่ะกับอีกอันนึง
ทางฝ่าย วุฒิเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาจะแตกต่างกันนิดหน่อย
ก็เท่ากับมีของทางฝั่งสวแล้วก็ฝั่งของสส
ใช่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 แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีปัญหาหรอกมันก็คล้ายๆกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้วินิจฉัยก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องทำประชามติก่อนที่จะเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกและ บทเพิ่มเติมมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการได้มาแล้วก็การมีสมาชิกสภารัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แบบนี้ก็จะต้องไปทำประชามติก่อน ถ้าต้องไปทำประชามติก่อนมันก็ติดสนุก เพราะตอนนี้พระราชบัญญัติการหยั่งเสียงประชามติซึ่งมันดึงกันระหว่างสภาล่างกับสภาบนเนี่ยมันอยู่ในช่วงแช่แข็ง กว่าจะเอาออกจากตู้เย็นได้เนี่ยประมาณเดือนธันวา
ค่ะ
เอาตามที่สสต้องการนะงด รอพักรอไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยประมาณเดือนธันวาถ้าสสเขาลงมติยืนยันตามเดิมด้วยเสียงข้างมากก็เป็นอันว่า ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติหยั่งเสียงประชามติเอาตามนั้นก็ต้องไปมีขั้นตอนลงในราชกิจจานุเบกษาเริ่มนับหนึ่งใหม่ พอจะทำประชามติว่าจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกและเพิ่มบทบัญญัติมาตรา สิบห้าทับหนึ่งเนี่ย ก็ต้องให้กกต.เป็นคนไปตั้งหัวเรื่อง
ค่ะ
กกต.ต้องเป็นคนดำเนินการเรื่องการจัดการเรื่องการลงประชามติแต่คำถามนี่จะมาจากใครนี่ผมยังไม่แน่ใจนะรัฐบาลจะมายังไงสสจะมาอันเนี้ย
อืม
ซึ่งกว่าจะเรียบร้อยลงตัวผมว่ากว่าจะได้ลงประชามติถ้าจะต้องลงนะกลางปี
ค่ะ กลางปีหน้า
กลางปีหน้ากลางปีหกเก้า
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปแก้